สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกับผมและท่านนายกอีกเช่นเคยนะครับ นายกท่านนายกครับวันนี้ก็มาถึงร้านคาเฟ่ที่สองแล้วนะครับ ผมก็จะถามท่านนายกว่าวันนี้ท่านนายกพาพวกเราเนี่ยมาที่ร้านไหนครับ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันและน้องน็อตนะคะ พาทุกท่านมาที่ร้าน Fareen and Gift Cafe ค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่ริมคลองชลประทานนะคะ ทางก่อนขึ้นสะพานไปมอราชภัฏประตูสามนั่นเองค่ะ
ครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เราก็ต้องซื้อคูปองก่อนใช่ไหมครับท่านนายก
ใช่ค่ะ ซื้อคูปองท่านละ แปดสิบบาทนะคะ คูปองสามารถใช้แทนเงินสดได้นะคะ นำไปแลกอาหารและเครื่องดื่มภายในร้านได้เลยค่ะ
งั้นเราจะพาทุกคนนะครับรีบไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ แล้วก็จะไปชิมอาหารร้าน Fareen and Gift Cafe ด้วยนะครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับและช่วงนี้นะครับผมกับท่านนายกนะครับ ก็ได้อยู่ในร้านแล้วนะครับ บรรยากาศข้างนอกเนี่ยก็ดีมากๆเลยครับท่านนายกอยากให้ท่านนายกเนี่ยแนะนำเมนูที่อยู่ตรงหน้าหน่อยครับ
ค่ะ ก่อนที่จะแนะนำเมนูอาหารนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศรอบๆร้าน Fareen and Gift Cafe นะคะ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับที่จะพาครอบครัวลูกหลานน้องๆหนูๆมาเที่ยว แล้วก็มา ชิมอาหารร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นการให้อาหารสัตว์ปลาคาร์ฟนกแมวนะคะ แล้วก็วันนี้เมนูนะคะที่จะแนะนำก็จะเป็นไก่ทอดฟาลีน ข้าวผัดปูนะคะ แล้วยังมีข้าวหมกไก่อีกด้วยนะคะ อาหารในร้านก็จะเป็นสไตล์อิสลาม แต่ถ้าทุกท่านไม่ชอบอาหารประเภทนี้ ทางร้านก็จะมีสเต็กส้มตำหลากหลายเมนูให้เลือกรับประทานนะคะ และในวันนี้สำหรับเครื่องดื่มนะคะ ก็จะให้น้องน็อตได้ชิมชา อูจิมัทฉะ และนี่ก็คืออเมริกาโน่ ช่อมะพร้าวอ่อนนะคะ และตบท้ายด้วยขนมหวานก็จะเป็นเผือก บัวลอยเผือกนะคะ แล้วก็ honey toast นะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรที่โอ้โหอร่อยมากๆ ได้สองสไตล์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบไทยๆ แล้วก็สไตล์แบบเชื้อชาติทางตะวันตกด้วยค่ะ
น่ากินมากๆเลยนะครับทุกคนนั้น
ค่ะ
ผมกับท่านนายกขอตัวไปชิมนะ
ค่ะ เชิญชิมได้เลยค่ะ
ท่านนายกครับคืออาหารที่นี่อร่อยจริงๆนะครับท่านนายก
ค่ะเพราะว่าทางร้านนะคะได้ ได้มีการตรวจคุณภาพอาหารนะคะซึ่งเป็นอาหารปลอดภัยและอร่อยเนี่ยจากทางกองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะได้มาตรวจสอบคุณภาพอาหารให้พี่น้องประชาชนได้ทานอาหารอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยได้ป้าย Clean Food Good Taste ด้วยนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะมาชิมมา เที่ยวชมสวนสัตว์เล็กๆของทางร้านก็สามารถมาได้ที่ทางเข้ามราชภัฏประตูสามนะคะก็มาทางสี่แยกวุ่นวายก็ได้นะคะก่อนที่จะข้ามสะพานคลองชลประทานก็ให้เลี้ยวขวาเข้ามาที่ร้าน ฟาลีนแอนด์กิฟต์คาเฟ่ได้เลยค่ะและท่านใดที่จะติดตามรายการที่นี่บ้านคลองนะคะก็ ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพจที่นี่บ้านคลองและ TikTok ที่นี่บ้านคลองด้วยได้ทุกช่องทางค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับท่านนายกก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ